รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บุคลากรทางการแพทย์เรียกว่าทุกคนทำงานอย่างขยันขันแข็งแล้วกัน ทุกคนพยายามเอาศักยภาพที่มีมาใช้ให้หมด
ทุกคนจะต้องหมุนเวียนกันเพื่อที่จะมาขึ้นเวรตรงนี้เป็นเวรเสริมอีกต่างหากนะครับ ในเรื่องของเวลานอนนี้แทบจะไม่ต้องพูดถึง
ในแต่ละวันนะตอนนี้ยอดในการรับตรวจเนี่ยก็คือเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ
ทำงานเนี่ยก็คือต้องลุ้นกันแทบจะเป็นนาทีต่อนาทีเลยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
โอเคค่ะ รออยู่ตรงนั้นก่อนนะคะ
ดิฉันแพทย์หญิงวรรณสรินทร์พรพัชระนะคะ เป็นรองผู้อำนวยการกองอายุรกรรมและจิตเวชโรงพยาบาลทหารผ่านศึกค่ะ ขณะนี้เป็นผู้ดูแลแล้วก็ประสานงานเกี่ยวกับวอร์ดโควิดที่ให้ผู้ป่วยมา admit ในโรงพยาบาลค่ะ ทางโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเนี่ยเรามีการวางแผนตั้งแต่การระบาดรอบแรกแล้วนะคะ จะมีการรองรับทั้งการมาตรวจผู้ป่วยนอกโดยการจัดสรรเป็นการตรวจทางระบบทางเดินหายใจหรือ เอ อาร์ ไอ Clinic แล้วก็ได้มีการวางแผนเกี่ยวกับการจัดสรรวอร์ด การแบ่งพื้นที่เป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้น การระบาดรอบนี้เนี่ยคือเนื่องจากจำนวนเคสเนี่ยจำนวนมากขึ้นทั่วประเทศรวมถึงโรงพยาบาลเราด้วย จำนวนเคสที่มาโรงพยาบาลเราก็เยอะขึ้น เราก็เลยได้มีการประสานในทุกๆแผนก แล้วก็ได้มีการจัดสรรวอร์ดออกมาเนี่ยก็คือเป็นวอร์ดที่รองรับผู้ป่วยโควิดที่หนักมากๆ หนึ่งวอร์ดที่เป็นเคสที่หนักรองลงมาอีกหนึ่งวอร์ด แล้วก็อีกหนึ่งวอร์ดเนี่ยเป็นเคสที่เตรียมพร้อมกลับบ้าน หรือว่าหลังจากที่รักษาแล้วอาการดีขึ้น อันนี้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งวอร์ดที่เราเตรียมรองรับเอาไว้ค่ะ จำนวนเตียงต้องบอกว่าไม่เพียงพอ ห้อง negative ที่รองรับผู้ป่วยหนักเลยจริงๆของเรามีแค่สองห้องแค่นั้นเอง คือจำนวนที่เราใส่ท่อช่วยหายใจเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ ในวอร์ดหนักของเราเนี่ยเราก็คือจะต้อง แบ่งห้องที่มีส่วน มีสัดมีส่วน เป็นเปิดห้องปิดได้ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเอาผู้ป่วยหนักไปอยู่ตรงนั้น เคสอื่นๆที่มีอาการระดับปานกลางจนถึงระดับไม่ไม่แรงมากเบาๆอย่างเงี้ยค่ะ จำนวนก็ ยังไม่ค่อยพอ เราต้องหมุนเตียงกันทุกวัน
แพทย์หญิงปุญญนุชเกียรติกำจรนะคะ เป็นอายุรแพทย์ประจำโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะคะ ตอนนี้ได้รับมอบหมายให้มาดูแลความเรียบร้อยนะคะ ของคลินิกโรคหวัด แล้วก็ตรวจโควิดค่ะ คลินิกโรคหวัดเนี่ยเราก็จะมีการแยกสัดส่วนที่ชัดเจนกับคนไข้ทั่วไปนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการปะปนกัน ทีมแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยปกติก็ทำงานด้วยความทุ่มเทอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ที่มีการระบาดของโควิด โดยเฉพาะระลอกสามเข้ามาเนี่ยทำให้เราต้องรับมือกันหนักมากขึ้น เนื่องจาก ด้วยตัวโรคเองเนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องแยกทีมบุคลากร บุคลากรบางคนเนี่ยก็แทบจะไม่ได้มีเวลากินข้าวหรือว่าบางทีก็ขึ้นเวรต่อต่อกันนะคะ แพทย์บางท่านก็คืออยู่กับคนไข้ด้วยชุด พี พี อี อยู่ในระยะเวลานานๆเพื่อช่วยคนไข้
ธนวดีศิริคำนะครับก็ปกติแล้วประจำแผนกอุบัติเหตุและฉุกเฉินครับในส่วนของตัวผมเองผมประจำอยู่ที่แผนกฉุกเฉินอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังต้องหมุนเวียนขึ้นมาทำงานที่ เอ ไอ คลินิกแล้วก็เช็คเช่นเดียวกันกับพี่ๆทุกคนที่อยู่ในโรงพยาบาลนะทุกคนจะต้องหมุนเวียนกันนะครับเพื่อที่จะมาขึ้นเวรตรงนี้เป็นเวรเสริมอีกต่างหากนะครับก็ในเรื่องของเวลานอนนี้แทบจะไม่ต้องพูดถึง
เราก็เหมือนเป็นตัวแทนของครอบครัวของทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นทั้งทหารผ่านศึกและประชาชนทั่วไปด้วย ในยามที่เจ็บป่วยและญาติพี่น้องไม่สามารถจะมาดูแลได้ บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนี่แหละ ที่จะเป็นเหมือนตัวแทนญาติในการจะมาดูแลผู้ป่วยให้เขาให้ดีที่สุด และก็หวังที่จะให้เขาอยู่รอดปลอดภัย แล้วก็กลับบ้านไปหาทุกคนในครอบครัวได้
แพทย์แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์จะเหน็ดเหนื่อยยังไงอะค่ะ ก็คือทุกคนก็พร้อมที่จะดูแล สมาชิกและครอบครัวของของ ท่านให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ